หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ Candid Cafe ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เริ่มมาที่การให้คะแนนนักเตะ และผู้จัดการทีมของสื่อต่างประเทศในเกมที่แมนยูแพ้ไบรตันเละเทะ พร้อมความผิดหวังของแฟนๆที่บางคนหัวร้อน จนกลายเป็นการปล่อยวางไปแล้ว แต่ก็ถือเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่ของยูไนเต็ดอีกนัดหนึ่ง คะแนนจากยูไนเต็ดเจอร์นอลครับ ดาบิดเดคาสี่ เดโกดาโลหนึ่ง วิกตอร์ลินเลิฟสอง ลาเฟวารานสอง อเล็กเตเลสศูนย์ เนบัญญามาติสสาม สกอตแม็กโทมิเน่ศูนย์ ฮวนมาต้าสาม บูโน่แฟนเดสสาม แอนโทนีอิแลงกาหนึ่ง คริสเตียโนโรนัลโดสาม ตัวสำรองเฟสได้สี่ เอสันคาวานี่สาม และแฮร์รี่แม็กควายสี่ ผู้จัดการทีมลาฟลังนิกศูนย์ครับ บทสัมภาษณ์ลาฟลังนิกหลังเกมเริ่มด้วยการกล่าวขอโทษแฟนบอล ผลงานของเราแย่มากๆ ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย เป็นรองคู่แข่งทั้งหมด ผมต้องขอโทษแฟนบอลของทีมมันน่าอับอายจริงๆ เราปล่อยให้พวกเขาเล่นง่ายเกินไป เราแก้เกมด้วยการส่งเอดิสันคาวานี่ลงมาเป็นกองหน้าคู่ พร้อมกับเฟร็ดอยู่ตรงกลาง เพื่อเล่นเป็น สี่ สี่ สอง มันอาจจะดูเสี่ยงแต่เราต้องพยายามเปลี่ยน เราเสียประตูสองลูกต่อเนื่องกันในช่วงหนึ่งชั่วโมง นักเตะป้องกันได้แย่มากๆ หลังจบเกมแพ้ไบรตันนั้นดาบิดเดคาเดินไปบริเวณใกล้ๆกับอัฒจันทร์ฝั่งแฟนบอลยูไนเต็ดที่ตามมาเชียร์ครับ ยกมือขอโทษแฟนๆอย่างจริงใจ ทุกคนไม่ควรต้องมาเจออะไรแบบนี้ ถ้าพวกเขาขับรถส่วนตัวมาเชียร์จากแมนเชสเตอร์ ถึงเมืองไบรตันนั้นต้องใช้เวลาเร็วสุดที่สี่ชั่วโมง แต่ถ้านั่งรถไฟมาจะกินเวลาห้าชั่วโมง ไปกลับใช้เวลาเร็วสุดที่แปดชั่วโมง ถ้าไม่นั่งเครื่องบิน ไบรตันห่างจากแมนเชสเตอร์ประมาณ สองร้อยหกสิบ ไมล์ พี่เดย์เข้าใจความรู้สึกของแฟนๆเป็นอย่างดี ข้อมูลหลังเกมจาก WhoScored บ่งบอกว่าสกอตแมคโทมิเน่มีจังหวะดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับนักเตะไบรตันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง แต่เขาไม่สามารถชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว สถิติเป็น ศูนย์ในเจ็ด คิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งเสียฟาวล์ไป ห้า ครั้ง เป็นฟอร์มที่น่าผิดหวังทั้งการยืนตำแหน่งออกบอลและการเข้าสกัด น่าสนใจว่าอลิกเทนฮากจะประเมินเรื่องนี้อย่างไรครับอลันเชียเรอร์ตำนานนิวคาสเซิลจวดนักเตะแมนยูไนเต็ดยับแบบไม่ไว้หน้า เชียเรอร์เผยผ่านกับรายการ Match of the Day ว่า นักเตะชุดนี้ทำให้สโมสรขายหน้าเป็นอย่างมาก ลาฟลังนิกต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการส่งนักเตะที่มีใจพร้อมลงเล่นลงสนามไปสู้ เพราะนี่คือสิ่งที่นักฟุตบอลต้องทำเพื่อสโมสร เพื่อแฟนบอล เพื่อเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการทีม ผู้เล่นบางคนอาจจะทำงานหนัก และพร้อมที่จะลงเล่นให้กับทีมทีมนี้ แต่ตอนนี้ยูไนเต็ดแทบจะไม่เหลือใครแบบนั้นเลย พวกเขาควรดูนักเตะไบรตันเป็นตัวอย่าง ลงมาสนามแบบใจเกินร้อย แสดงให้แฟนบอลเห็นว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาควรได้รับ ผมอยากรู้จริงๆว่าตอนซ้อมนั้นนักเตะแมนยูไนเต็ดทำอะไรกันอยู่บ้าง เชียร์เลอร์วิเคราะห์แบบดุดันและตรงไปตรงมาครับ ต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของหนึ่งในผู้ที่ถูกเสนอให้มาเป็นทีมโค้ชของยูไนเต็ดในยุคเอริกเทนฮากอย่างเฟร็ดลูเทน เขาเคยทำงานกับ พี เอส วี เฟยนูร์ดและทเวนเต้ได้รับการติดต่อจากเทนฮากให้มาผนึกกำลังกันที่ปีศาจแดง แต่เจ้าตัวเลือกที่จะปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าผมมีครอบครัว มีหลานและอยากอยู่ใกล้ๆพวกเขา ที่แมนยูไนเต็ดมีงานใหญ่รออยู่ ผมต้องการความรู้สึกที่ไม่เครียดมากนัก นั่นคือการทำงานกับ พี เอส วี โดยเจ้าตัวได้ตอบรับข้อเสนอการเป็นหนึ่งในทีมงานของ พี เอส วี ภายใต้กุนซือใหม่รุดฟานนิสเตอรอย ต่อกันที่ดีลแมนซิตี้กับปอลป็อกบา ที่ทีมเรือใบสีฟ้าหวังจะคว้าตัวมิดฟิลด์แชมป์โลกไปเป็นกองกลางคนใหม่ แบบไม่เสียค่าตัวในซัมเมอร์นี้ หลายคนอาจจะมั่นใจว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลามีฝีมือมากพอที่จะดึงศักยภาพมิดฟิลด์รายนี้ออกมา ล่าสุดนักข่าวเทียร์หนึ่งจาก The Athletic เดวิดออนสตีนออกมาเปิดเผยว่าดีลของป็อกบากับแมนซิตี้คงไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง และเจ้าตัวน่าจะย้ายไปค้าแข้งในลีกต่างแดนมากกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ กองกลางชาวฝรั่งเศสเชื่อมโยงกับทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงยูเวนตุสและเรอัลมาดริดที่ต่างจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด ดีลที่ผมตามติดมาต่อเนื่องและพยายามนำเสนอหลายครั้ง ตั้งแต่เดือนมกราคมและหวังจะเกิดขึ้นจริงในซัมเมอร์นี้ คิดเหมือนกับแฟนเพจและแฟนช่องหลายคนว่ายูไนเต็ดไม่ใช่ต้องการแค่มิดฟิลด์ตัวรับที่ยืนปักหลักเพียงอย่างเดียว ทีมต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์การจ่ายบอลขึ้นหน้าที่ดีทั้งบอลสั้นและบอลยาว ยืนตำแหน่งถูกที่ถูกเวลาและเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมด้วยนักเตะคนนี้มีสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาอีกอย่างก็คือลูกนิ่งและลูกตั้งเตะ อีกทั้งราคายังถูกกว่าเดแคลนไรซ์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นคือรูเบนเนเวส รายงานจาก Daily Mail ระบุว่าวูฟต้องการเงินประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ เป็นตัวเลขเพดานสูงสุดที่พวกเขาอยากได้ ถ้าต้องปล่อยกองกลางชาวโปรตุเกสออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ตัวนักเตะอยากค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไป สองทีมเต็งที่สนใจในดีลคือยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล สิ่งที่ทีมปืนใหญ่ได้เปรียบตอนนี้คือโอกาสการคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ส่วนยูไนเต็ดอาจจะต้องใช้สายสัมพันธ์กับนักเตะโปรตุเกสด้วยกัน ทั้งคริสเตียโน โรนัลโด บรูโน่ แฟร์นันเดส และเดโก ดาโล รวมถึงเอเย่นอย่างคอเก้ เมนเดส สัญญาที่เหลือ สอง ปีในซัมเมอร์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่วูฟจะทำกำไรได้มากที่สุด ราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์อาจจะเป็นการตั้งเพดานไว้เบื้องต้นครับ ซึ่งถ้าส่งคนที่เจรจาเก่งๆ คงลดค่าตัวเบื้องต้นได้ อาจจะเป็นในลักษณะจ่ายเงินต้นส่วนหนึ่ง และมีออปชั่นต่างๆ หรือแบ่งจ่ายเป็นงวดๆไป ดีลนี้ไม่ใช่แค่แฟนบอลที่เชียร์ กูรูหลายคนก็มองไปที่ทางเดียวกันว่าดูเบนเนเวสนั้นตอบโจทย์ในระยะยาว กับราคาที่เหมาะสม และมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้พิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม